หลังจากคราวที่แล้วที่เราไม่สามารถรื้อเจ้า akko Mod ศูนย์ศูนย์เจ็ด นี้ได้นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาอีกครั้งกับเป็นจะ Review เบาๆสั้นๆนะครับ แบบว่าไม่ได้แบบว่า typing แบบว่าพิมพ์แบบจัดหนักจัดเต็มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมา test sound เสียงให้ฟังก่อน อย่างแรกเลยก็มีคนถามเข้ามาเรื่องเรื่องเสียงก่อนนะ ผมก็โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะ test เรื่องเสียงของตัว switch ให้ก่อน จริงๆอ่ะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ ซื้อที่ถอด switch มาเลย ก็ random เป็นปุ่มไหนเดียที่คนนิยมใช้ อ่าเป็นตัว ตัว J แล้วกัน ตัว J นี่น่าจะใช้กันบ่อยเพราะว่ามันเป็นแบบว่าปุ่มปุ่มหลักใช่ปะผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้หรือตัวนี้นะเอาตัวนี้แล้วกัน ก็เป็น sound test เสียงก่อนเลยแล้วกันจะได้แบบว่าใครที่แบบมาดูแล้วขี้เกียจแบบว่าโอ้โหแม่งไม่รู้อยู่ท่อนไหนเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผมถ่ายคราวที่แล้วอ่ะคือผมแกะเอามาเรื่อยๆแล้วก็ พูดไปเรื่อยๆมาก็ใส่เข้าไปแล้วหนึ่งตัว switch ที่ใช้นะครับอธิบายก่อนอ่าก็เป็น Lumia ห้าสิบห้ากรัมนะครับเป็น switch tactile นะครับก็ตัวนี้ lube มาจากร้านแล้วนะครับก็ ไม่มีตัวสต็อกให้นะครับเพราะตัวสต็อกผมส่งไปนั่นละผมส่งไปทำละอ่ะก็จะให้ test sound เสียงฟังกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่งสักครู่ผมเอาฟองน้ำมาก่อน ข้างหลังแอบแอบไว้ อันนี้บน desk mat เลยนะครับก็คือแผ่นรองเมาส์แหละ อ่ะลองฟังใกล้ๆกันเลยนะเดี๋ยวยกมาให้ฟังอ่ะนะ ตอนยกมาเสียงกับตอนวางจะต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าตอนยกมามันจะกลวงๆกว่า ก็ลองดูเดสมาอีกทีนะครับ เด็กแมทหรือเด็กมาเนี่ยแหละ โอเคครับหลังจากที่ได้ฟังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ได้ยินเสียงมันก็อยากจะปิดทิ้งก็ ลุยเลยครับตอนนี้ก็จะมาแกะ โอเคครับหลังจากที่เราจะมาแกะกันแล้วครับหลังจากนี้ ก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังไปเป็นเสียงของเพจสต็อกเลยนะครับก็คือเพจเดิมๆมันน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเพจเหล็กหรืออะไรสักอย่าง อย่างแรกวิธีเราจะแกะกันนะครับก็คือเราต้องเอาไอ้ knob เนี่ยออกก่อน knob เนี่ยผมดึงออกไปรอบนึงละมันเลยดึงง่ายละตอนแรกแม่งโคตรแน่นเลย knob ก็เอาไว้นี่ก่อนให้น้องแมวนั่งไว้ สวยๆ ต่อไปนะครับเราก็ต้องมาด้านหลัง ซึ่งผมก็ใช้อันนี้เป็นฟองน้ำเพราะว่าเวลามัน เวลามันลงไปเนี่ยตรงเนี้ยรูๆเนี่ยเห็นไหม knob มันจะได้ไม่ไปชนเพราะว่าเนี่ยมันสูงไม่เท่ากัน มันจะได้ไม่ไปขูด โอเค วางไว้ ไขควงที่ใช้นะฮะเป็นประแจหก เหลี่ยมเบอร์สองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ตอนแรกอ่ะมันมันมันขันมาจากโรงงานเนี่ยคือโคตรแน่นแน่นแบบแน่นมากอ่ะผมไปซื้อประแจหกเหลี่ยมยี่สิบบาทมา ทุกอย่างยี่สิบบาทอะ ขันไปอะ ประแจพังเลย น็อตไม่เป็นไรเลย แต่ว่าก็ก็ถือว่าเอาออกอะ แต่ว่ามันก็ เสี่ยงๆครับ อันนี้ผมขันเอาไปรอบนึงแล้วผมตอนผมขันกลับไปรอบนี้ผมก็เลยไม่ขันแน่นมาก เพราะว่า แต่ผมยังไงผมก็ต้องมาแกะ จะแกะ Review อยู่แล้วอะ อืม น็อตมีหกตัวนะครับ มีก็เนี่ยตามมุมแล้วก็ตรงกลางนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเราก็จะเปิดออกมาละ <coughs> ร้อน อันนี้อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านิดนึงนะ เพราะว่าผมร้อนผมไม่ไหวละ โอเค มีสาย อ่ะเดี๋ยวผมถอดสายนั่นก่อน ถอดสายแพรมาก่อน นี่นะครับ อ่ะ ผมให้ดู เดี๋ยวหัวผมบังอีก อึ๊บ ค่อยๆดึงออกมานะครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวสายขาด สายขาดนี่งานงอกเลยนะครับ จับตรงขอบมันนะครับ อย่าไปจับตรงสายนะครับ โอเค มา ทีนี้เราจะมาคุยกันด้านล่างก่อน ด้านล่างนะครับ ก็เป็น มีอ่ะ เปิดให้ดู มีแค่นี้ ไอ้นี่วางไว้ก่อน เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรอยทำร่องไว้ สะอุ้ย โห โห ตกใจนึกว่าเป็นรอยแล้ว ยังครับ ก็มีผ้าก็หาผ้าเช็ดเอานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ฝุ่นหนาเตอะเลยอ่ะ มัน มันเหมือนอารมณ์แบบว่า เหมือนเขาทำไว้แล้วอะครับ ทำไว้แล้ว แล้วเขาเพิ่งจะมาประกอบอะไรเงี้ย เนี่ยพอเช็ดไปก็เป็น เป็น อุ้ย คือระวังเรื่องเล็บเรื่องอะไรโดนด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าโดนแล้วถลอกง่ายมาก โอเค ถลอกง่ายมากเหรอ ก็ ไม่แน่ใจครับ ผมว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีรอยอะไรหรอก โอเคครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอลูมิเนียมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำ นี่ฟองน้ำมัน ฟองน้ำแบบ ค่อนข้างแบบดู กระจอกมากอ่ะ มันไม่ค่อยรู้สึกว่าซับเสียงเลยอะ รู้สึกว่าฟองน้ำ ฟองน้ำล้างจานอ่ะ ยังรู้สึกว่าหนากว่าเลยครับ แต่ อันนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ หาเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะ เพราะว่ามัน ดูเหมือนไม่ค่อยช่วยอะไรอ่ะ เขายังไม่ได้ใช้ ต่อไปเหยียบมาที่ พี ซี บี นะครับ พี ซี บี ตัวนี้ ตัวของ ชั้นนี้นะครับ มันจะดึงออกมาได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ผมขอก่อน อ่ะ มันจะหลุดออกมา อันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแหละ ทั้งตัวแหละ ตัวนี้เสียงค่อนข้างดีนะ ไม่ ไม่ฟังแล้วไม่กวงอ่ะ มันแบบเคาะแล้วมันไม่เก้งๆแบบ แบบบางๆอ่ะ หนา หนาดีเลยอ่ะ จับแล้วก็รู้สึกเยี่ยม ใช้ได้ feel feeling good ก็เดี๋ยวผมเอาไปเช็ดอีกทีนึง เพราะว่ามันจะมีรอยพวกรอยสนงสนิมอะไรไม่รู้ ติดมาเต็มเลย รอยสนิมประมาณยังไงเหรอ เดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนะ มีด้ายติดมาด้วย อุ๊ เนี่ยเนี่ยรอยอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะกล้องมองเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆเงี้ย ก็ค่อยๆเอามือหรือผ้าเช็ดเอา ก็เนี่ยครับตัว พี ซี บี ก็จะเป็นสามชั้น มี พี ซี บี มีฟองน้ำฟองน้ำตัวนี้จะหนากว่าตัวตัวที่แล้วนะครับแล้วก็มีเพจเป็นอลูมิเนียม เพจตัวนี้แหละเพจเดิมๆมัน โอเค ทีนี้ก็จะมาแกะในตัวของอลูมิเนียมตัวเนี้ยมันจะติดไอ้นี่มาให้แล้วนะฟองน้ำ gasket อะแก๊ส gasket เออ gasket เมาส์อะติดมาให้ละซึ่งในตัว เอฟ อาร์ โฟร์ เมื่อกี้พอผมไปรื้อดูอีกทีนึงครับในตัว เอฟ อาร์ โฟร์ ก็จะให้มาอีกทีนึง ก็ไขควง ไขควงใช้ อะไรก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เชิงอะไรก็ได้หรอกแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดซื้อมาก็ซื้อเป็นเซตๆมาแหละจะจบๆอันนี้ผมแนะนำไม่ค่อยได้ว่ามันเป็นไขควงเบอร์อะไรก็ค่อยๆขัน ออกนะครับ ขันช้าๆใจร่มๆนะครับผมก็เพิ่งเคยลืมกันนะตัว พี ซี บี น็อตตัวน็อตดูสั้นมากเลยนะถ้าเทียบกับความ ความหนาของ พี ซี บี เนี่ย กับ อ่ะหลุดออกมาละ นี่ก็คือแผง พี ซี บี นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีรอย เขาเรียกอะไรอะจระบีไว้ด้วยก็คือพูดง่ายๆคือ เขาลูปมาจากโรงงานละเขาลูป strap มาจากโรงงานละแต่ผมเช็คแล้วกัน ถามว่าลูปมาแบบไหนเหรอเดี๋ยวผมให้ดูผมไปดูเมื่อกี้เห็น เป็นเมือกเลย คือลูปมาเยอะไม่เยอะครับ พี ซี บี เป็นรอยขาวๆอะ เช็ดเอาไปก่อน โอเคอันนี้ก็ พี ซี บี หน้าตา พี ซี บี ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เอาไปวางไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ มา ต่อไปนี้เป็นฟองน้ำที่เขาใช้ให้มานะครับ อันนี้ดูดีอันนี้ชอบใช้ได้เลยแน่นแล้วก็ ทำมาตามตามนี่เลยลักษณะของของตัวนี้เลยเป๊ะๆโอเคครับแล้วก็มาดูที่นั่นกันดีกว่า ที่ผมเห็นแล้วประทับใจสุดๆเห็นแล้วว้าวเลยก็คือการ ลูป strap ของเขามานะครับ เป็นยังไงล่ะเนี่ยผมเช็ดกัน เพจค่อนข้างเบี้ยวนะเอาจริงๆดูดิ งอไปนั่นเลย โค้งงอมาเลยต้องไปดัดอีกทีนึง เนี่ยครับ strap นะครับขนาดดูจากผมไม่รู้กล้องมองเห็นป่ะนะนี่ดู เห็นป่ะ เป็นขาวๆเลยอะคือแบบว่าจระบีนี่ยังเยิ้มอยู่เลยคือแบบปกติเขาทากันบางๆใส่ stem เอ่อแล้วก็ stem ตัวนี้เป็น stem ที่ไม่ต้องตัดขาแล้วนะเป็นแบบเรียบละผิวผิวเรียบละก็จะก็จะดีหน่อยสำหรับคนที่ไม่อยากจะ ไปตัดขาเองทำสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ยทำให้เป็น ก็ตามนี้ครับก็วิธีแกะ stem ออกก็กดตัวนี้เอา จิ้มเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมา ซึ่งผมยังไม่ได้ทำในเพจนี้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้จะใช้เพจนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เชิงจะไม่ใช้เดี๋ยวจะจะเปลี่ยนให้ดู โอเค นี่วางไว้ก่อน ต่อไปเป็น เอฟ อาร์ โฟร์ นะครับ พระเอกรองของเราที่ให้มา นี่คือหน้าตา เอฟ อาร์ โฟร์ นะครับ เพจสีขาวนะครับ จริงๆทำไมเขาชอบเพจนี้กันนะ เพจนี้มันดูแบบว่าถ้าถ้าดูจากสายตาผมมันดูง้องแง้งกว่า ง้องแง้งกว่าอลูมิเนียมอ่ะ เออมันดูอันนี้มันดูทนทานแข็งแรงดีไง แล้วก็ในในซองของมันก็จะให้นี่มาด้วย นั่นคือไอ้ gasket อะไรนั่นแหละ gasket เออ ก็คือเอามาแปะ เราก็ถ้าเกิดเราจะแปะแล้วก็แปะตามตามตัวนี้เลยครับ แปะตามรอยเดิมเลยก็ได้ เพราะว่าเผื่อบางคนไม่รู้วิธีแปะ ซึ่งอย่างเช่นผมผมก็ไม่รู้วิธีแปะก็จะแปะตามนี้เลย โอเค มา ก็แกะ gasket เมาส์ใส่กันก่อนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Review หรือยังอ่ะ ก็น่าจะเรียกคำว่าเกิน Review ไปไกลแล้วอ่ะเอาละต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมติดเอ่อ gasket ไปเรียบร้อยนะครับ วิธีใส่กลับเข้าไปคืนนะครับ ก็เอา พี ซี บี ใส่ลงไปนะครับ มันจะพอดีเป๊ะๆเลย นุ่มพอดีหนา แล้วจากนั้นเราก็ตามด้วยฟองน้ำที่ให้มานะครับ ใส่เข้าไปเป็นอีกหนึ่งชั้น จากนั้นด้วยตามด้วยเอ่อ เอฟ อาร์ โฟร์ นะครับ มันจะมีร่องของมันนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาก่อน เนี่ยจะมีร่องของมันตรงนี้เลย ที่เราต้องเอาไอ้ตัวฟองน้ำไอ้ตัวเนี้ยฟองน้ำเล็กๆเนี่ยติดเข้าไปแล้วก็วางให้มันตรงร่องนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราเราไม่ใส่ฟองน้ำเนี่ย เอ่อเพจมันจะเบี้ยวนะครับ อย่างที่ผมเป็นตอนแรกเมื่อกี้ที่ผมเอาให้ดู เสร็จแล้วก็ปิดฝามาเลยนะครับ มันจะพอดีเป๊ะๆทุกอย่างเลยครับ อ่า แต่ทีเนี้ยมันจะมันจะปิดไม่ลงเหมือนกับนั่นละเหมือนกับตอนแรกเลย เพราะว่ามันจะมันจะแน่นกว่า ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่านั่นมากเลยนะครับ แน่นกว่าเพจเอ่ออลูมิเนียมระดับหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชอบเสียงของ เอฟ อาร์ โฟร์ หรือว่าเพจของอลูมิเนียมมากกว่านะครับ นี่มาละหน้าตา นี่ครับ ไม่เลื่อนละ เพจไม่เลื่อนเหมือนกับเมื่อกี้ละ กดกดเด้งๆนะครับ อันนี้ก็ผมยังไม่เอาไปใส่หรอก เพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ใช้ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมา test เสียงให้ฟังกันอีกครั้งนะครับตัวครั้งที่แล้วเป็นตัว J นะครับ ก็คราวนี้ก็จะเป็นตัว J เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป อ่า เสียงตอนไม่ใส่ switch นะครับ เฮ้ย รู้สึก รู้สึกกดแค่นี้ก็รู้สึกว่าเสียงแน่นกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ switch ดูก่อน ฟังใกล้ๆนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมวางบนฟองน้ำโถลืมเลย เอาลบก่อน อ่ะ เสียงวางบนเดสมาร์ทเมนแมทนะครับ ฟีลลิ่งการกดอะรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างแน่นขึ้นนะ แต่ว่าเสียงไม่ค่อยต่างกันมากความรู้สึกผม ถามว่าผมชอบอันไหนมากกว่านะ ผมชอบเพจเดิมของของมันมากกว่า ผมรู้สึกว่าเสียงที่มันสะท้อนของ เสียงสะท้อนของอลูมิเนียมอ่ะมันเพราะกว่า อันนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเหมือนอารมณ์แบบว่าเราเสียบลงไปในแผ่นแผ่นกระดาษอ่ะ มันเหมือนเหมือนความรู้สึกมันเป็นกระดาษบางๆที่แบบกดลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรตอบสนองกลับมา มันมันรู้สึกว่าแบบ feel มันยังขาดๆอยู่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ โอเค จบไปแล้วกับการ Review akko mood ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ โอเค บายครับ ขอบคุณมากครับ